พระน้อยก็ยังมี ตำรวจทหารมีหมดแก่บ้านกำนัน รู้ถึงแก่บ้านกำนันผมขอชมเชยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองพะเยาของนี้เข้มแข็งเกี่ยวกับยาเสพติด ถูกจับ คนที่เป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นจะต้องลาออก นะครับที่จริงผมมีกฎหมายบังคับอะแต่ด้วยสปิริตว่า ในเมื่อรัฐบาลเกิดมีนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดแล้วลูกผู้นำของหมู่บ้านไปติดยาอย่างคนเดียวเนี่ย ถึงอยากจะได้ มติชมรมเลยบอกต้องลาออก นะครับอันนี้ก็มีกรณีตัวอย่างสามสี่ราย มีรายล่าสุดผมบอกว่าว่าเป็นตำบลไหนมีประหลวงสองท่าน ตอนแรกก็ออดออดแอดแอดคนอื่นแต่แต่กับลูกแกตอนหลังแกก็ต้องลาออกแถมคนยังบอกไม่ได้จับโดนจับที่พะเยาแต่ไปโดนจับที่ปุ่น นครสวรรค์ นะครับบอกบอกหูบอกหันมันก็แยกครอบครัวไปแล้ว เออให้ก็โดนเสียง เรียกร้องของสังคมบ่อยก็ต้องลาออกพอเขามีหลายๆนะครับที่ลาออกไปแล้ว นะครับเพราะนั้นผมฝากตัวแล้วยับในกับตึงวันมัน เฮโรอีนแถมห้าสิบแปดกิโล นะครับเมื่อเดือนก่อนยับในที่ภูซานที่บ้านหมวกนะ แล้วก็มานั่งสี่ล้านเม็ด นะครับ เนี่ยยาพวกเนี่ย มันก็จะไปเคยกินยามาเนี่ย ไปเข้าข่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พ่อแม่บางคนยัง เข้าข้างลูกเขาโง่อยู่ลูกแกกินยา บอกลูกป้ากินยาแต่พอกินมันละอ่อนกี่นี้มันต้องเจ็บไปไหนอยู่เงี้ยมันค่ำเด็กมามันรักออกไม่จริงหู นะครับ ป้ารับรองมันบ่กิน อันตัวเหี่ยวเป็นสีม่วง เปิ้นยังป้องเอาลูกอยู่นะเหี่ยวเป็นสีม่วงนะโอ้ป้านึกออกละแต่ว่าเอาแกงผักปังมันกิน เอาแกงผักปังมันกินเหี่ยวก็เลยเป็นแสดงตอนต้นแล้วว่าท่านนั้นมีบทบาทที่ เข้มแข็ง นะครับแถมน้อยนะ งานศพงานศาสตร์ทั้งหลายแหล่ แม่บ้านนี่สบาย แต่เดี๋ยวนี้เวลางานศพงานศาสตร์เวลาศพจะไปป่าจ้าเนี่ยโคศก ก็จะประกาศเดี๋ยวถ้าแม่บ้านก็เที่ยวเที่ยวเวเที่ยวจานล้างถ้วยล้างจานแล้วเนาะ แต่แถมน้อยมันจะอ่านแล้ว ฟังไปแต่เด้อเดี๋ยวน้องบอกบ้านมันล้างถ้วยล้างจานมันแล้วก่อน นะครับแม่บ้านท่ากันเด้อ พอเป็นหญิงมีบทบาทมากขึ้น นะครับผมฝากอนาคต ของ ถ้าจะบอกประเทศไทยตั้งใจไว้หน่อยอนาคตของจังหวัดพะเยาไว้ครับพี่น้องกลุ่มพัฒนาสตรีทุกท่านนะครับ เพราะว่าในเรื่องของยาเสพติดก็ดี เรื่องของการกินเหล้า ก็ดี นะครับเริ่มที่ครอบครัวท่านก่อนครับ เริ่มที่ครอบครัวท่านก่อน ท่านต้องทำให้ได้ก่อน มันจะไปห้ามแล้วขอให้ท่านได้เดินทางครับโดยสวัสดิภาพนะครับช่วยเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้ครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองครับ ครั้งนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิด
ผู้ใหญ่นะเจ้าที่เป็นหูเป็น
ตั้งแต่ข้าเจ้ามาอยู่พะเยาได้ปีปลายนะเจ้าโอกาสที่จะได้พบ ท่านกพสม ครบทุกหมู่บ้านอย่างนี้เนี่ยเจ้าเพิ่งจะมีโอกาสวันนี้เป็นวันแรกก็เลยดีใจจัดมากเลย แต่ก็เสียใจอยู่น้อยหนึ่งนะเจ้าเพราะว่าวันนี้นี่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเปิดมีการประชุมมอบนโยบายแต่ เป็นการมอบนโยบายผ่าน วิดีโออะเจ้านะเจ้า ตอนนี้เป็นกำลังให้นโยบายอยู่ ข้าเจ้าก็เลยต้อง อยู่กับท่านได้บ่เมินนะเจ้าคงจะรบกวนเวลาท่านหรือพบปะรู้จักกับท่านประมาณบ่เกินสิบนาทีนะเจ้าแต่คิดว่า โอกาสข้างหน้ายังมีแห่งอยู่นะเจ้าก็คงจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่านถึงหมู่บ้านไปร่วมกิจกรรมของท่านในระดับหมู่บ้านนะเจ้า พูดถึงท่านกับพัฒนาชุมชนนะเจ้า เหตุก็อย่างที่หมู่เฮาทราบกันเนาะว่าเกี่ยวกับสตรีเนี่ยประเดี๋ยวนี้เป็น ยกไปที่ทางพมจ นะเจ้าพมจส่วนใหญ่หมู่เฮาจะรู้จักหัวหน้าเปิ้นเนาะหัวหน้านั่งแต่ที่เปิ้นก็มานั่งตัวนะเจ้าตอนนี้เปิ้นมีภารกิจต้องไปจุมนะคะก็เลย ออกไปก่อนละนะเจ้า เคยคุ้นเคยเนาะยิ่งมีหัวหน้าส่วนที่เป็นยิ่งเหมือนกันเลยนี่นะเจ้าเปิ้นก็จะ ตั้งผิดตั้งถูก นะเจ้า ก็ว่าเป็นอย่างเนาะนะเจ้ายังไงเห็นเนี่ยเขาก็ร่วมมือกันนะเจ้าก็มีความหวังดีต่อสตรี มีความหวังดีต่อ แม่บ้านนะคะและผู้หญิงทุกคนของพะเยานะเจ้าเขาก็จะจับมือกันร่วมกันเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเพื่อสตรี ทางนะเจ้า ยิ่งตอนนี้เนี่ยจะมีองค์กรแห่งองค์กรหนึ่งเนาะ ที่เข้ามาดูแลท่านก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะเจ้าซึ่งมีท่านนายกอารีเนี่ยเป็นประธานนะเจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ ท่านโชคดีนะเจ้านะคะจะมีหลายองค์กรหลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนท่าน เจ้าข้าเจ้าเองแต่ จากที่อยู่ลำพูนมา นะเจ้าก็ได้รู้จักชื่อเสียงของสตรีพะเยาว่าเป็นคนเก่งและก็เป็นคนงามคนทั้งสวยทั้งงาม นะเจ้า ตัวแทนของท่านสมัยแต่ก่อนเนี่ยเป็นสสเนาะนะเจ้าสส ระดาวันประเทศนะเจ้าจาก สองหมื่นกว่าคนเนี่ยนะเจ้าเข้าไปในรอบสุดท้ายได้สามคน นะเจ้า ก็น่าภาคภูมิใจมากนะเจ้าทีนี้สองหมื่นกว่าคนเนี่ยเปิ้นคัดเอาแค่สิบสองคนน่ะแต่แม่ยิงพะเยาเฮาเข้าไปในรอบสุดท้ายได้สามคน อันนี้เป็นเป็นที่สิ่งเราควรจะภูมิใจเนาะนี่สิบสองคนเนี่ยตอนนี้เปิ้นเอาเข้าไปอยู่ใน บ้านหลังหนึ่ง นะเจ้าเพื่อพัฒนาศักยภาพเปิ้นพัฒนาทั้งความรู้ ทั้งบุคลิกภาพคือทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นสตรีที่มี เคย หัน ที่เปิ้นคัด เดอะสตาร์ก็เจ้า เดอะสตาร์หรือ เอ เอฟ อย่างทั้งหลายนั่นนะเจ้าเปิ้นจะคัดลักษณะนั้นแล้วเอาเข้าไปไว้ในบ้านลักษณะนั้นเลยนะเจ้าก็จะมีอาจารย์นะเจ้าเข้าไปสอน อาจารย์ใหญ่ก็จะมีมยุรา มีอุดาราหลายคนนะเจ้าเข้าไปเป็นอาจารย์สอนให้ พาไปเปิดตัวในต่างประเทศนะคะแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ที่พูดว่ามีหญิงไทยเราเนี่ยใจ มีหญิงธรรมดาเป็นมีหญิงที่มีความเก่ง นี่นะเจ้าอันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะคะที่ทางรัฐบาลเปิดได้สนับสนุนอยู่นะเจ้าแล้วก็พะเยาเขานะเจ้าก็จะไปพูดกระเทยประกวดอย่างเนี้ยเพราะอย่างไรเป็นหญิงพะเยาเขามีทั้งเก่งทั้งดีเยอะแยะเพราะอย่างถึงแบบประกวดสมาร์ทเลดี้พะเยาเขาท่านผู้ว่าท่านก็สนใจนะเจ้าโอ้ดีมากเลยนะเจ้าแม่หญิงเขาบ้านเขาเนี่ยแม่หญิงพะเยาเขาเก่งเยอะแยะเลยนี่นะเจ้า ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการวางแผนกันอยู่ว่าเราจะมีการขั้นตอนจะได้นะเจ้า วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะท่านท่านผู้ว่าท่านเชิญประชุมอยู่
ไปแก้ขอแก้คดระเบียบละ
สิบแปดสิบแปดถึงสามสิบห้า
สิบแปดถึงสามสิบห้า
หมู่พะเยาหกสิบ
หกสิบนะเจ้าแบบนี้ล่ะ
จังไปเอาใบสมัครคนแรกอยู่ที่ไหนได้คะนิ้ว
คนเลยก็พื้นนะเจ้าเนี่ยงามกับว่างามแอวกับหลวงเนี่ยต้องมาเลยที่มันว่า เสื้อนี่กับมันนี่ ไทย มาได้ยินไทย อ่าจะอี้เอาไหม กันไก กันไก ผ้าไหม
บาท
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หนึ่งใบ
หนึ่ ใบ
ไข่
ไข่
กรรไกร
กรรไกร
ไข่
ไข่
ผ้าไหม เอาละเอามือลงเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะพอว่าพอคนข้างๆเนอะเจ้าเนอะจะเอาออกมาละวงกังกะนี่เนอะถ้าคนไหนเนี่ยพิษนะช่วยบอกจิมเนอะเจ้าเนอะยิ่งมาใจตำบลเฮาซ้ำให้นะจะไปนี่นะเดี๋ยวพอคนใดกำอย่างเดียวนี่นะบ่ได้เนอะเจ้าเนอะ ละลายพฤติกรรมด้วยกันนะเจ้าเนอะไข่กันไกลผ้าไหมพร้อมกันนะเจ้าเอามือขึ้นมาเอาหมออีก็ได้อะเจ้าสูงๆมันจะปวดแขนเดี๋ยวจะว่าเจ้านี่ทรมานคนเท่าเอี่ยมะเจ้าแต่ว่าเท่าเตี่ย ไข่กันไกลผ้าไหมว่าตัวนะเจ้าพร้อมกัน พี่สายทองไม่น้อยเหียพี่สายทองมาล่างกวดโดนทำโทษจ้า
ไม่คุยนะเจ้า
ใคร หมูนั่นกวดทำโทษเยอะมาคุยไว้พวกนั้น
มันยอมมาลง
เจ้าสองไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบสองบาทห้าสิบต้องไปเอามาสองคนเนอะเนอะพี่สายทองลัดไปนี่ไปเสาะมาสองคนผลตียะพิษแล้วก็งามที่สุดในนี้เนอะนะ
หยำหยำหยำอยู่อย่างเดียวอ่ะ เจ้าอ่าโอเค เจ้า เนี่ย คนบอกว่าเฮามางามหมดวิทย์ละไอ้เหรอ
เดี๋ยวนี้เอาเอากำเกิดมาตีเอากำเกิดมาตีมือนี่เนอะเจ้าเนอะเดี๋ยวเจ้าจะฮื้อลำวงกังกะบ่ใช่เป็นหยังเนาะลำวงกังกะม่อนบัดตาย เวลาเปิ่นบ่ฮื้อลำยังรู้จะลำเนาะ แม่ปีสายทองเดี๋ยวนี้ส่งสำนวนสายลับไปแล้วนะไข่กันไกลผ้าไหมอ่ะสองสามไข่กันไกลผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบสองบาทห้าสิบหนึ่งใบ ไข่กันไกลไข่ผ้าไหม ได้ยัง
ชูมือขึ้นสูงสูง
ไข่ไข่กันไกลไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่กันไกลไข่ผ้าไหมได้แล้วยัง อีแม่ไปล้อพอคนเดียวคนเนี้ย พอเยอะๆนะแม่
ได้ได้ก็บ่ได้สักคน เปิดล็อกแล้วไง
ว่า เอาเอาเดี๋ยวเอาคนดิปรบมือข้างเลยปีใครได้เพื่อนแหละวันนี้กันเกิดเลยก็แม่บ้านสมาธิดีหมดเดี๋ยวฟังเนอะ หมูนี่จะเป็นสอเนี่ยนะสอกับนี่เนี่ยแบ่งสื่อนี่ไปเด้อสอ สอนี่มันนำยังไงออีออีออีอ หมูนี่จะเป็นชิงหม่องถ้าเจ้าที่มาตอนนี้กับต้องหม่องชิงหม่องนะช่วยกันเนี่ยนะ หมูนี่จะมาห้องยังไงเจ้า กลับไปนะต้องมานี่เด้อไปเพิ่งต้นไผ่ป้าตียกมือนี่นะอันนี้ลองไปอันนี้เป็นมา นางลำเพเป็น นะ คุณเจ้า
ผู้หญิงเก่งเปิ้นเฮือย่าหยังได้หมดเนาะ
เกี่ยวกับการทำงานของพวกเราที่เราต้องเกี่ยวข้องด้วยว่ามันไปได้ช่องไหนบ้าง อันนี้คือประโยชน์ เพราะว่า ในฐานะของคณะกรรมการที่เขาเลือกมาเป็นผู้นำของหมู่บ้านเนี่ย เราเป็นผู้รู้ข้อมูลในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันคือความอะไรรับผิดชอบของเราส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเข้าไปดูแลเขาอันนี้เราคือกุศลที่เราจะทำนี่ถ้าเรารู้ช่องทางว่า เอาล่ะเจอคนทุกข์คนยากเจอคนไม่มีข้าวกินเจอคนที่ยายกับหลานอยู่กัน ในครอบครัวมีอยู่สองคนไม่มีเงินรายได้อะไร น้องจะได้รู้ว่า อันนี้นะ ต้องไม่สับสนนะคะเรื่องของสองสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือคณะกรรมการพัฒนาสตรีกับคณะกรรมการพัฒนากองทุนเอ่อกับคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี นะคะบางคนซ้อนกันอยู่ในนี้ก็โอเคแต่บางคนบางหมู่บ้านไม่ได้ซ้อนกันแยกคนกันพี่ไม่อยากให้แยก พี่ไม่อยากให้แยกเอ่อภารกิจกันนะคะ เดี๋ยวที่จริงเนี่ยเราโชคดีด้วยอย่างหนึ่งก็คือว่า เรามีประธานที่เป็นประธานจังหวัดนะก็คือท่านอาลีเนี่ย เป็นเอ่อเป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยาอยู่อำเภอเมือง เรามีโอกาสเราได้เข้าเข้าถึงคือเราพี่ค่อนข้างพี่ว่าเราค่อนข้างจะโชคดีในส่วนที่เรามีคนของเราเนี่ยนั่งสูงสุดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องดูว่า
รวมกลุ่มกันหมู่บ้านที่ตำบลที่ได้มากที่สุดขณะนี้เนี่ยที่อนุมัติไปแล้วรู้สึกจะเป็นตำบลแม่กา
กองทุนเนี่ย
และแม่กาเนี่ยเขาจะมาดูงานแล้วนะคะเขาจะมาดูเรื่องของการบริหารของเอ่อของท่านมาดูเรื่องกลุ่มอาชีพที่รับอนุมัติไปแล้วท่านทำแล้วมันเกิดมรรคเกิดผลอย่างไรอันนี้คือนโยบายรัฐบาล แล้วก็โชคดีมากเลยในยุคนี้ที่ท่านได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน เราไม่ต้องไปง้อคือถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่าโอเคเรามีกองทุนหนึ่งล้านบาทอยู่แล้ว